โอเคครับ ก็เข้ามากับในเกมแล้วนะครับ กับ The Shaggy
We'll see if good guys finish last.
You see is good guy bro I'm a good guy อันนี้ค่อนข้างเหมาะเลยครับ เดี๋ยวเราเห็นเขาแล้วต้องกด control ไปใจว้าไปฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันผมผมไม่ยินเสียงปั่นเขาไม่รู้ไม่เรื่องอะไรเลยเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับด่านนี้ค่อนข้างแบบเหมาะกับเรานะทุกคนไม้มันโดนบล็อกครับน้องๆคนนี้น่าจะคนไทยนะชื่อเจมส์ซ่าโอ้ยไม่โดนได้ไงไม่เห็นใช่ไหมล่ะเจมส์ซ่าเดี๋ยวเราไปที่เครื่องนี่ไงหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งทีเออสองทีสองทีตอนนี้ทุกคนกำลังจะติดธนาโบโฟเบียสามทีอ๋อคนนี้เออเขาไม่วิ่งนะมีคนทำเครื่องปั่นไฟระเบิดตรงนั้น
How's it hanging?
เขาติดสถานะเปิดกำบัง เขาอยู่ไหนกันนะ ผมได้ยินเสียงคนข้างหน้า <laughs>
You're mine!
ผมจะเก็บคนนี้ไว้ก่อนนะ เพราะว่าเขาไม่ได้หรอก เขาน่าจะตื่นกลัวเกินไป
Where'd you go? Come on. I don't bite.
นี่ครับ
You
สวัสดีครับ
me.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น่ากลัวจัด
Good times are coming.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
And stay down.
เซฮายครับ <coughs> The Good Guy. I'm a good guy. ผมชุบเครื่องหน่อย I'm the good guy. โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีครับ เจ๊ เจ๊มาทำไมครับเนี่ย
That's gotta hurt.
ไปครับ
Okay, let's
ต้องหน
play the quiet game.
ว้าวสวัสดีครับสวัสดี ครับ
Something for ya. Yeah.
<coughs> โหแบบนี้ แล้วเขาปล่อยตายไปสอง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มา
Let's keep it on
เขาอยากเล่น
low.
มาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ ใครโดนหาก่อนแพ้นะ อ่าฮะ เฮ้ย ไปครับ สุดสวย เราไปดักหน้าครับพี่ว่า ว้าเอ้ย มือไว มือไวใจเร็ว คนนี้มือไวใจเร็วนะ ถือไม้ก่อน ถือไม้เอาแต้ม มือเขารอยเลือด มาจ้อง เอ้า ไปไปแล้ว จ้าเอ๋ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้หญิง ว้า ชื่ออะไรเดี๋ยวผมไปส่งนะ ส่งขึ้นเสา คนนั้นน่าจะติดไปกำบัง แล้วเขาก็ไม่รู้ตัวด้วยว่า ผมกำลังไปเฉือน เรียบร้อยครับผม เอออ่ะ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 ก็คือมุมนี้ก็คือแบบ มองแบบแทบไม่เห็นนะ <coughs> ตัวมันเล็กแบบกระจิ๊ดเดียวอ่ะทุกคน บวกไปเลยสอง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ